ดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้มีคนตามหาคุณใช่ไหม
ใช่ตามไปเราหนีไปแล้วไม่ไปไหนไม่รู้
<laughs> เขาตามหาคุณหรือคุณตามหาเขา
ตามหาเขามาแต่ละครั้งก็ไม่ได้เจอกันสักทีวันนี้ก็เลยอยากเจอหน่อย
เออ เออ และหากันจนเจอเนาะ
เจอแล้วในโรงอาหารนะ
<laughs> มองอีสานกันขนาดไหนครับเมื่อกี้
เพราะอีสานกันสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนไม่เคยเจอกันมา100
เออ
ปีโจช้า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 
<laughs> หายคิดถึงไหม
หายคิดถึงแล้ว ก่อนได้กำลังใจจากเจ๊แล้ว
<laughs> เจ๊ว่าไงบ้างวันนี้
เจ๊บอกว่าเออสู้ๆสู้ๆนะ
เออ <laughs> กับการนั่งแท่นกรรมการในหมอลำไอดอลซีซั่น2ในครั้ง
ครับก็ถือว่าตื่นเต้นอยู่นะ
อืม
ปกติเราก็จะเป็นอยู่นอกจอเนาะแล้วก็เป็นใน
เออ
วงหมอลำหรือเป็นแบบว่าค่ายเพลงแต่ครั้งนี้เราแบบไปแบบในรายการทีวีของเวิร์คพอยต์เลยก็ตื่นเต้นฮะเป็นโค้ชของ
อืม เออ
หมอลำไอดอล2
ก็สานฝันแฟนหมอลำหลายคนเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบว่าเขาก็ลุ้นมากว่าคุณบิ๊กหรือเปล่า
ก่อนแล้วนี่ใช่ไหม
เออ
พอเปิดตัวมาเขาก็อุ้ยดีใจมาก
<laughs>
อุ้ยมีแล้วโค้ชแต่ละคนมีแต่สุดยอดนะ
เออ คุณต้อง เตรียมตัวต่อปากต่อคำกับใครบ้างคุณบิวจิตนะ
บิวจิตแอนอรด
เอี อ
พี่โจยมนิน
เออ หวั่นใจกับทีมในทีมอื่นไหมฮะ
ไม่หวั่นหาเพราะเราสู้อยู่แล้วอุ้ย
เออ ยิ่งบิวจิตนะคุณพูดเล่นเขาหน่อยสิ
บิวจิตเหรอ บิวจิตก็บิวจิตต้องเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอาวันนี้วันออดิชั่นน้องๆวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ผ่านไปแล้วครึ่งคลาสอันนี้เบรกเนาะก็แต่ละคนมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนเสียงดีๆจักสิเลือกไหนเดี๋ยวบัดนี้หลายเฮี้ยง
อืม เออ ทำใจยากไหมทำใจลำบากไหม
ทำใจไม่ยากแต่ว่าเลือกยาก
เออ เออ เห็นความสามารถของน้องๆเด็กสมัยนี้เป็นไงบ้าง
อุ้ยเก่งนะแล้วบางละคนน่ะอายุไล่เลี่ยกับผมหมดเลย
อืม เออ
ก็คือมีแต่20ต้นๆหมดเลย
อืม
แล้วแบบพากันลำเป็นทำนองนั่นนี่นู่นได้เยอะแยะมากมาย
เออ เออวาดลายต่างๆโชว์ความสามารถแบบสุดไหมวันนี้
เพิ่งเห็นคนมีคนหนึ่งที่เขาแบบลำเพลิน
เออเออ
ว่าท่าลำเพลิน
เออเข้าตาหลายคนไหมวันนี้คุณบิ๊ก
ตอนนี้เข้าตาประมาณ หลายคนอยู่
เออ คนที่จะมาอยู่ทีมของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่จะต้องเป็น
ครับ
ยังไงฮะจะต้องมีความสามารถยังไงบ้าง
บอกตรงเก่ง
อ่า
ตรงกล้ากล้าเล่นกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำและก็ต้องเสียงดีด้วยนะฮะ
<laughs> จะมาเอาแชมป์หรือเปล่าในซีซั่น2เนี่ย
ก็จุดประสงค์ที่มาก็ต้องมาเอาแชมป์นะฮะถ้าไม่เอามาแชมป์ไม่ถ้าเกิดไม่ได้แชมป์ไม่มานะฮะ
เออ
จุดประสงค์เรามารับแชมป์
มาเอาแชมป์เท่านั้น อ่า
ครับ
ขิงอะไรกับ3ทีมที่เหลือหน่อยคุณ
ก็อยากให้เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมนะครับผมกับเจอกับเพื่อนพี่แนนเนาะ
เออ
เราอาจจะไม่ใช่ นักร้องหมอลำแต่เราก็
อืม
พาหมอลำไปสู่จุดมุ่งหมายคว้าแชมป์ได้ฮะ
เออแล้วอยากบอกอะไรกับน้องๆที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้
อ๋อถ้าอยู
ได้แบบมาอยู่แบบอยากจะมาอยู่กับทีมคุณอย่างเงี้ยเออ่
ทีมผมไม่ต้องหวั่นใจเตรียมตัว
อืม เป็นแชมป์
เป็นแชมป์อย่างเดียว มั่นไม่มั่นเลยเขาด่าแล้วนี่
<laughs> เอาฝากติดตามรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2หน่อยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2นะครับผม
อืม
เร็วๆนี้เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่า
มีอัปเดต
อัปเดตครับเรียกว่าใครอยู่ทีมไหนตอนนี้คือยังไม่อัปเดตเพราะว่ามันยังไม่ได้ลงตัวเรื่องสมาชิกแต่ละทีม
แต่ความจึ้งความยิ่งใหญ่ความอลังการในปีนี้จะเป็นยังไงบอกเลย
อุ้ยเขาทำใหญ่นะ
เออ
เบิร์กไปเขาน้อยหน้าใครไม่ได้
เออ
เขา อลังการอยู่แล้ว
สมกับการต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
สมอยู่แล้วสมมากฮะ ต้องสมสิ
โอเคขอบคุณบิ๊กคร
ครัับ
บเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ